หวังจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็ว นายสนั่นกล่าวอีกว่าหอการค้าไทยเสนอประเด็นเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่ต้องเร่งดำเนินการ สาม เรื่องได้แก่ หนึ่ง เร่งตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด ทุกคนพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกลได้เสียงมากสุด ต้องปล่อยให้จัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้การจัดทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณมีความต่อเนื่องและสร้างความเชื่อมั่นให้กับเศรษฐกิจของประเทศ สอง เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ การอำนวยความสะดวกในการลงทุนที่มีความชัดเจนในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ การบริหารการจัดการโครงสร้างพลังงาน โดยเฉพาะค่าไฟฟ้า สาม เสริมความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการและ เอส เอ็ม อี ภาคเอกชน และการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของไทยทั้งชาติ หากล่าช้าออกไปมากเสียหายแน่นอน กระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติที่กำลังจ้องดูอยู่ สำหรับนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกล สอดคล้องกับนโยบายของหอการค้าไทยอยู่แล้ว ทั้งการทำงานร่วมกับภาคส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจ ท่องเที่ยว และที่ต้องทำแบบกระจายไม่กระจุกแม้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคกับการทำธุรกิจ